รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การ์ตูนไซอิ๋วตอนข้ามแดนภูเขาไฟตอนจบ
2 วันนี้หูหยินคงตกใจมาก มาดื่มด้วยกันให้หายตกใจหน่อยดีกว่านะมา พวกเรามาดื่มพร้อมกันนะ
ดื่มค่ะ เรื่องตกใจไม่เท่าไหร่กลัวแต่ลิงวอกจะมาก่อกวนอีก
ข้าอยู่ทั้งคนกลัวอะไรสำคัญจะต้องเก็บพัดไว้ให้ดีอย่าให้ลิงวอกขโมยไปได้ล่ะฮะ
วางใจข้าเถอะไต้อ๋องไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าซ่อนพัดวิเศษไว้ที่ตรงไหน
อุ้ยจริงเหรอเนี่ย
นี่ไต้อ๋องท่านลองทายดูสิ
อ๋อได้ขอคิดดูก่อนนะโอ้ยอุ้ย พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วดื่มมากๆหน่อยแล้วกันเนอะมา
นี่
หยุดนะ
เฮ้ย
บอกมานะ ตอนนี้ท่านจะไปไหน
โอ้โถเอ๋ยสุดที่รักข้ามีเรื่องด่วนอย่ายุ่งไหนไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ข้ารู้นะท่านอยากไปถ้ำปาเจียวอีกใช่ไหมล่ะ
โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ข้าไปเล่นงานสุนหงอคงต่างหากแล้วโถ
ข้าไม่ยอมนะ ท่านไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ดีจ้ะดี
ท่านอ๋อง
หูหยินเก็บพัดวิเศษไว้อย่างดีข้าทายไม่ถูกเลย
งั้นปรับดื่มเหล้า3 จอก
โอ้ยเคลิ้ม
อันนี้อยู่ตรงนี้ไง
แหมมันเหม็นไหมเนี่ย
ท่านว่าเยี่ยมไหมล่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมสุดยอดไปเลยจ้ะโอ้ดมก่อน
ดื่มเหล้าสิคะนั่งเหม่ออยู่ทำไมล่ะรออะไร
อุ้ยพัดวิเศษเล็กขนาดนี้มันจะขยายได้ยังไงล่ะเนี่ยสามารถพัดให้ภูเขาไฟดับได้จริงๆเหรอ
ท่านหลงนางจิ้งจอกจนเลอะเลือนแล้วถึงขนาดลืมวิธีใช้สิ่งวิเศษของตัวเองได้ยังไงกันเนี่ยข้าบอกให้รู้ก็ได้นะเพียงแต่ว่านี่ซุบซิบซุบซิบ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
มันก็จะเป็นพัดใบตองที่ยาว12 ฟุตทันทีถ้าจะดับภูเขาไฟที่ร้อนแรงพัดทีเดียวนะก็พอแล้วล่ะทีเดียวเลย
แหมพูดเก่ง
อ้าวเอ้าเฮ้ย
ดูสิข้าเป็นสามีสุดที่รักของท่านหรือเปล่า
อ้าวโอ้ โถ
โอ้ ตายเลย เฮ้ เฮ้ย
โอ้ยปล่อยข้าเถอะนะเฮ้ยปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อย
นี่ข้าต้องรีบไปนะขืนชักช้ามันจะแย่ข้าบอกว่าปล่อยข้าเร็วๆไงเล่าประตู
ท่านพูดโกหกข้าไม่เชื่อหรอกเฮ้ย
โอ้ย
นี่
นี่ไปพ้นข้าแล้วนะโมโหแล้วไปพ้นเลยไป
ไม่
นี่ ทำหวงทำหวงอยู่ นี่
เฮ้ย ฮ่าอาซอเฉลียวฉลาดก็จริงแต่ก็ต้องเสียรู้ค่าสุนหงอคงอยู่ดี ฮ่าเอาเลยพัดจ๋า เฮ้ ฮ่าฮ่า นี่ <laughs> เอ๊ะแล้วจะให้พัดเล็กลงยังไงเอาเถอะไปดับไฟก่อน
เปิดประตูเร็วๆ
ฮะ โอ๊ย นั่นใครคะ
ข้าไต้อองนะเปิดประตู
ฮะ ผู้หญิงข้างนอกมีไต้อ๋องอีกคนมาค่ะ
จะต้องเป็นลิงวอกตัวนั้นแน่ๆย้อนกลับมาก่อกวนอีกแน่เลยอย่าเปิดนะ
เปิดประตูเปิดประตูเร็วๆ
ฮะ
เร็ว นี่
เจ้ามาทำไม มาทำไมอีกเจ้าลิงวอก
โอ้หยินข้าไม่ใช่ลิงวอกข้าเป็นเจ้ากระทิงนะ
นี่ท่านเป็นไต้อ๋องจริงเหรอ
โอ้หยินซุนหงอคงมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ ไต้อ๋อง
โอ้ โอ้ย นี่เขาหลอกเอาพัดไปหรือเปล่า
ถูกหลอกไปแล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรนะหูหยินข้าจะตามไปเดี๋ยวนี้จะต้องสับเขาให้เป็นชิ้นๆให้ได้
หงอคงไปต้องค่อนวันแล้วทำไมยังไม่กลับมานะ
คงถูกเจ้ากระทิงซัดจนบาดเจ็บไม่มีหน้ากลับมาพบอาจารย์แล้วก็หนีกลับไปหัวกวดสันแล้ว
อย่าพูดเหลวไหลสิโป้ยกาย เขาจะต้องมีปัญหาแน่ๆ พวกเจ้าใครก็ได้ไปดูหน่อยสิไป
อาจารย์พูดถูกแล้วล่ะพี่รอง พี่ไปสักเที่ยวดีกว่ามั้ง
ไม่ได้ข้าต้องอารักขาอาจารย์นะส่วนเจ๋งเจ้าน่ะไปดีกว่า
เจ้าสองคนอย่าเกี่ยงกันสิ ใครไปก็เหมือนกันนั่นแหละ
พี่ลิง พี่ลิง
เอ๊ะ
พี่ลิงทำไมไปตั้งคลอดวันแล้วอาจารย์รู้สึกเป็นห่วงกลัวพี่จะสู้กระทิงไม่ได้ก็เลยสั่งค่ายมาช่วยพี่อีกแรงอ่ะ
ข้าไม่ต้องให้เจ้าช่วยหรอก ดูสิเอาพัดมาได้แล้วอ่ะ
โอ้ยอาจจะเป็นพัดปลอมอีกก็ได้นะ
บ้าเฮ้ยรับรองคราวนี้เป็นของจริงอ่ะโอ้ยไก่เจ้าตามมาที่นี่ทำไมเนี่ย
โอ้ข้าไปหาพี่ที่ถ้ำมอหยินตงแล้วก็ไม่เจอเลยรีบย้อนกลับมาก็เลยเจอพี่พอดี
แล้วพวกเราก็รีบย้อนกลับไปเถอะนะ
พี่ลิงพัดเล่มใหญ่ขนาดนี้หนักมากใช่ไหมขอข้าลองแบกสักแป๊บดี
เอ๊ะวันนี้เจ้าขยันนะเนี่ยทำไมอ่ะฮะ
น้ำหากข้าไม่ขยันขันแข็งแล้วก็ มีเหลือเจ้าพัดวิเศษมาได้นะ
หาเฮ้ยโมโห
ร้อนร้อน
ว่าร้อนสิ นี่กว่าจะมาได้นี่นะ
แล้วไงแล้วไงมาสิ
นี่นะ
นี่ไง่
นี เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้
นี่
ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้
เฮ้ย
ย
นี่ปากเขาบอกแล้ว
เฮ้ย ยะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์ไม่ใช่ข้าไม่ยอมไปตามหาพี่ลิงนะแต่พี่ลิงเอาไปไหนข้าก็ไม่รู้แล้วจะให้ข้าไปตามหาเขาที่ไหนอ่ะ อ๋อ อุ้ย
แม่เฮ้ย นี่ท่านเฮงเจียกลับมาหรือยังล่ะ
ยังเลยพวกเรากำลังจะถามท่านอยู่พอดีเนี่ย
ข้าว่าท่านเฮงเจียจะต้องเกิดเรื่องแน่นอนเลย
ท่านช่วยพาโป๊ยไก่ไปดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อาจารย์อย่าเลย
ไปด้วยกันนะไป
เอ้ย
เอ้ยใจเย็นๆนะ แม่ทัพ
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวท่านใจเย็นๆ
เข้าเลยไหม
เฮ้ย
นะใจเย็นแม่ทัพเทียนผงให้ข้าลองไกล่เกลี่ยดูก่อน
อ๋อ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
เอาสิ
เฮ้ย
ท่านเอ้ยอย่าตีกันท่าน
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอาสิ
หยุดก่อนอันที่จริงท่านสองคนเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันนี่นะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอย่าบาดหมางตีกันไปทำไมล่ะท่าน
อะไรไป
ก็เขาไม่ยอมให้ยืมพัดวิเศษนี่เฮ้ย
จริงหรือไม่เล่า เอา เหรอ
เจ้าฆ่าลูกข้าข้ายังไม่ได้ล้างแค้นเลยยังมีหน้ามาขอยืมพัดไปอีกเหรอฝัน
โอ้เจ้าข้าลูกข้า ยังไม่ได้ล้างแค้น
ก็ข้าบอกแล้วข้าไม่ได้ฆ่าลูกชายของพี่แต่พี่ไม่ยอมเชื่อ
ไปเถอะ
ท่านเฮงเจียใจเย็นๆใจเย็น
อะไรกันเนี่ยทำแบบนี้มันแกล้งกันชัดๆ
โอ้ข้าไม่เชื่อหรอกเฮ้ย
ๆก็ท่านเฮงเจียเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ฆ่าลูกชายท่าน
เฮ้ยไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอาสินี่นะนี่นะ
ฟังข้าก่อนสิปะโ
เฮ้ยไม่ฟังแล้ว
เฮ้ย
ถ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องคุยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี
โอ้มี
เฮ้ยเอา
่
พวกก็มีพวกเฮ้ย
สินี่แหละมีพวก
เฮ้ยมาดิมาสิ
ช่วยกัน มาเฮ้ยนี่เลย
มาเลยสองลุมหนึ่งก็ได้นี่นะ
อย่าอย่า
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
หยุดนะ จะหนีไปไหน
โอ้โอ้ลิงวอกตัวนี้ร้ายกาจจริงๆพวกเราหลบเข้าถ้ำก่อนเร็วๆ
ไม่ต้องกลัวเขาข้ามีของดีเล่นงานพวกเขาได้
เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ย
เจ้ากระทิงมาเลย
เฮ้ยโอ้ยจะตามมาอีก
อย่านี่นะนี่นะ
เฮ้ยมาสิเฮ้ย
นี่เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้
อย่าตาย
ย โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
อย่าเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอะไร
เฮ้ย
จักรยานซะเลย
อะไรอะ
โอ้ข้ามองแล้วไม่เห็นเลยอะพี่
นี่อะไรเนี่ย ทำไมเหม็นอย่างนี้
โอ้
เฮ้ย หนีแล้ว ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้ยเฮ้ยขอบคุณมากนะหูหยิน เกือบไปแล้ว
ไม่ต้องมาทำปากหวานเลยแพ้เขาแล้วถึงจะมาหาข้าทำไมไม่กลับไปที่ถ้ำปาเจียวล่ะ
เมื่อครู่นี้ข้าร้อนใจมากข้าขอมาแล้วอย่าโกรธกันเลยนะ <laughs> แปลกๆเขาทำเนาะ
ตายยังไง อืดแล้วเหรอ
เออ แหม
นิ่งเลย
เปื้อน เหรอเป็นอะไรเนี่ยไม่ต้องร้อนใจนะข้ามีวิธีท่านไม่ต้องห่วง
อ๋อ
อุ๊บโอ้โหนี่สูดเข้าไป ฮะหอมขึ้นตาเลยไหม
เหนือช่วย
ระวังกระเด็นเข้าตาเฮ้ย
เออ
มีอะไรกันเหรอ
ไอพิษขององค์หญิงนายกน่ะแรงมากนอกจากท่านเฮนเจียแล้วไม่มีใครทนได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเอาพันวิเศษมาไม่ได้ก็ข้ามภูเขาไฟไม่ได้อัญเชิญพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ด้วยเขาว่าพวกเราแยกทางกันดีกว่านะ
นี่อย่าท้อแท้สิแม่ทัพเทียนผงขอเพียงพวกท่านสามัคคีก็รับรองยืมพัดได้แน่นอนละท่าน
โอ้ยกายที่เจ้าพูดถูกแล้วพวกเราเอาชนะเจ้ากระทิงได้แน่นอน
ดีจัง
ไต้อ๋องท่านว่าซุนหงอคงจะมาที่นี่อีกไหม
เชอะเขาไม่กล้ามาแล้วเหรอ
เปิดประตู
โอ้ยไม่ต้องไปสนใจปิดประตูไว้ด้วย
นิ่งเลยเจ้ากระทิงแน่จริงก็ออกมาสิขืนหลบหน้าอีกข้าจะบุกเข้าไปนะ
ไอ้ นี่
เฮ้ยนี่นะเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เริ่มกลัวแล้วตายแน่ๆคราวนี้ต้องตายแน่ๆทำยังไงดีล่ะเนี่ยเร็วเข้าใช้ไอพิษกำจัดสองคนนั่นเร็วเข้าสิ
ไอพิษใช้หมดแล้วค่ะใช้หมดแล้ว
นี่นะ ออกมาสิเจ้ากระทิง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแย่แน่แย่แน่ วันนี้ข้าจะสู้ตาย
เฮ้ย
โอ้ยมาเลยมาเลยอยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
กระทิงเท่าหายไปไหนแล้ว
เขาจะต้องไปถ้ำปลาเจียวแล้วแน่
ๆอุ้ยแต่บ้านที่ฝีมือไม่เบาเลย
ปล่อยกายเข้าไปหาเจ้ากระทิงที่ถ้ำปลาเจียวจะอยู่ที่นี่รับมือองค์หญิงหน้าหยกนะ
โอ้โห
ผู้หญิงไต้อ๋องกลับมาแล้วค่ะ
ไต้อ๋อง ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
อ้อนหน่อยลิงพวกนี้ร้ายกาจเหลือเกินสู้จนข้าหมดแรงเลยเจ้าที่รัก
ชิงพัดขึ้นมาได้หรือเปล่า
<laughs> ข้าก็ต้องใช้อุบายถึงจะเอาคืนมาได้ ต้องเก็บไว้ให้ดีนะฮูหยินถึงตายก็มอบให้ลิงวอกไม่ได้นะรู้ไหม
ข้าทราบแล้วล่ะค่ะ
ไปไปนวดนวดหน่อย
กระทิงเข้าออกมาเดี๋ยวนี้เร็วๆ
ตามมาเร็วเหลือเกิน นี่ฮูหยินเข้าไปเร็วๆนะข้าจะไปสู้กับเขา นี่เจ้าลิงวอกเราตะโกนทำไมข้ารออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ลิงวอกยังจะขอยืมพัดอีกไหมทำไมไม่พูดแล้ว
เฮ้ย
เงียบใส่เงียบใส่เฮ้ย มาเลย
นี่เลย
เฮ้ย โอ้ย
ไปไหน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก่อน
เฮ้ย
ไม่ตีซะดี
โอ้ตั้งหลักก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แหม
โอ้ย
ฮะ โอ้ฮ่า ได้ นี่ ฮ่า
นี่แน่
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลิงวอกเจ้ายังอ่อนหัดอยู่นะ ลิงวอกย้ำลิงวอก
โอ้โหกลิ่นน่ะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย โง่ เฮ้ยเอาแล้วนี่อ่ะเฮ้ยแครอท โอ้โห ป้าบ
อ๋อ
บีบให้เละเลยเดี๋ยวก่อน
นี่แน่เลื่อย
โอ้โห เลื่อยเลย
ฮ่าเลื่อยจนสลบ
โอ้ยเดี๋ยวขอฟื้นก่อน
เดี๋ยวเหรอโอ้โห
ไปไหนแล้ว
ทีเผลอได้นี่แน่
โอ้โหเต็มเต็ม โดนนิ้ว พูด
ตีเล็บขบเลย
เดี๋ยว มัน หัวเราะอีกหัวเราะอีกเอ้ยนี่นะสองมือ เสร็จแน่นอน ไม่น่ารอด
โดนขยี้ เดี๋ยวรู้ ได้ เสียนตาม
เร็วๆโอ้โหอะไรเนี่ย
ดีไม่ใช่2 นิ้ว ฮึ
กลับมาแล้วจ้า
โอ้โหกลับมาเร็วจัง
เรา
ลาวไหมล่ะ
โอ้ย
กระทิงร้องโว้ย ได้นี่เจ้ากระทิงเข้าจะรีบไปไหนเล่า นี่มาหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย
ฮ่า กระทิงเข้าวันนี้เจ้าไม่มีทางรอดอีกแล้วอ่ะมา มานี่ เห็นยังไง มาเข้ามาเลย ฮิ ฮ่า มา ทางนี้เหรอมา เฮ้ย ฮ่า มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่ ฮึบฮึบฮึบ มา นี่ ตาย
โอ้น้องลิงขอเห็นแก่ที่เราเคยเป็นพี่น้องกันปล่อยข้าไปเถอะนะ
ได้เอาพัดวิเศษมาให้ข้ายืมก่อนสิ
อ๋อพัดวิเศษอยู่ที่องค์หญิงหน้าโยกอะ
เฮ้ย อ๋อได้ มัดไว้เลย นี่ ล่ามซะ
พี่ลิง ที่แท้องค์หญิงหน้าหยกเป็นนางจิ้งจอกข้าถล่มถ้ำนั้นน่ะลาบเป็นหน้า
จะมาพอดีเลยเดี๋ยวข้าเอาพัดวิเศษได้แล้วค่อยปล่อยเขานะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องใช้ควายไถนาที่ข้าถนัดอยู่แล้วพี่ลิง
จะเฮ้ยโอ้โห อาซอกระทิงเท่ายอมแพ้แล้วเอาพัดวิเศษไปข้ายืมเถอะ
ฟังให้ดีนะพัดวิเศษอยู่ในปากข้าเอาลูกชายข้าคืนมาเอาสามีข้าคืนมาด้วยไม่งั้นข้าจะกลืนพัดลงท้องถึงตายข้าก็ไม่ให้ยืม
เฮ้ยเดี๋ยวอาซออย่าล้อเล่นนะไม่ได้นะอาซอ
เอาท่านหนึ่งเจีย นี่ท่านหนึ่งเจียนี่ดูสิใครมาเนี่ย
ลูกแม่ ลูกยังไม่ตายจริงๆสุนหงอคงไม่ได้ทำให้ลูกตาย
ท่านแม่เดี๋ยวนี้ข้าอยู่กับเจ้าแม่กวนอิมแล้วดูสิข้าไม่เป็นไรเลยจริงไหม
น้ำตาไหลเลย
ดีแล้วพวกเขาแม่ลูกพบกันแล้วล่ะนะดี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 
ท่านเฮงเจีย
อาซอ
ที่แล้วมาพวกเราไม่ดีเองหลงเชื่อคำเล่าลือเข้าใจท่านผิด พวกเราขอขมาท่านนะนิพัฒน์วิเศษ ท่านเอาไปเถอะ
วางใจเถอะอาซอเมื่อดับไฟภูเขาไฟได้แล้วข้าก็จะคืนพัดให้อย่างแน่นอนนะ
ท่านเฮงเจีย อีกไม่นานพวกท่านสี่คนก็จะข้ามภูเขาไฟได้แล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โอ้
ชื่นใจจริงๆ
โอ้โห ฮ่า
เย็นสบายจริง
เอาละไต้ซือถังสวรรค์ทรงเมตตาแล้ว พวกท่านก็เดินทางต่อไปเถอะนะ
ดี ฮ่า พัดวิเศษอัศจรรย์จริงๆอ่ะ
ถ้าพัดติดต่อกัน 49 ทีภูเขาไฟก็จะดับสนิทตลอดไป
อ๋อ งั้นท่านก็พัดต่อไปทำความดีเพื่อราษฎรนะ
ข้าจะทำตามที่บอก
ดีข้าลาละ
ลาแล้ว
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
<laughs>